ไม่อยากเขียนโค้ดเรียนได้ไหมเรียนเลขเยอะไหม
จบไปทำอะไร กิจกรรมมีบ้างไหมที่ไม่ใช่เรียนอยู่ในห้อง อาจารย์ดุไหม
มีเพื่อนเนิร์ดเยอะไหมคือบางทีบางคน รอบตัวแม่งคุยด้วยไม่ได้อะไรเงี้ยนะกูจะคุยกับมันได้ไหมเนี่ย สวัสดีครับอาจารย์อ้วนนะครับอาจารย์ศิริเดชบุญแสงนะครับเป็นคณบดีของคณะเทคโนโลยีสารสนเทศของสจลครับ คณะไอทีลาดกระบังต้องเรียนอะไรบ้างนะแน่นอนว่าหลีกไม่พ้นนะก็ต้องคณิตศาสตร์กับคอมพิวเตอร์ coding นะแต่จะหนักเท่าวิศวะไหมไม่นะไอทีก็เรียนของของไอทีแต่ว่าไอ้ hardcore แบบนั้นเราคงจะไม่ค่อยได้เรียนหรอกแต่ก็จะไปหนักเรื่อง coding programming ตัวเนี้ยเป็นหัวใจสำคัญของคนไอทีแต่ถามว่าถ้าหนูพอรู้แต่ว่าไม่ไม่แบบเชี่ยวชาญจะอยู่กับคนไอทีได้ไหมก็ได้เพราะว่ามันจะมีงานบางงานอย่างเช่นงาน front end graphic design คือไม่ต้อง programming จ๋าไม่ต้องคณิตศาสตร์จ๋าก็ได้ชีวิตก็ยังพอดำรงอยู่ได้ในคนไอที สาขาไอทีเนี่ยแบ่งเป็นสามแกนหลัก หนึ่ง Software Engineering สอง คือทางด้าน Network แล้วก็ Cyber Security สาม ก็คือเรื่อง Multimedia เรื่องของ Metaverse อะไรต่างๆกลุ่มที่สองเราเรียกว่าเป็น Data Science พวก Data Engineer Data Scientist คน Data Science เนี่ยเป็นคนที่มีความต้องการมากในตลาดผลิตเท่าไหร่ก็ไม่พอและส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องของ Business ไอ ที เป็นหลักสูตรอินเตอร์จะเป็นหลักสูตรที่เบาหน่อยแล้วก็ปีหน้านะครับคือปีการศึกษาหน้านั้นก็จะมีเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หลักสูตรที่ตอบโจทย์พื้นฐานของประเทศแล้วก็ต่อยอดได้ดี เรียนไปทำไร ไอที อย่างแรกแน่นอนต้องเป็นโปรแกรมเมอร์แต่โปรแกรมเมอร์ก็มีสิ่งที่มันย่อยการที่เราจะได้โปรแกรมสักโปรแกรมหนึ่งหรือแอปแอปเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียก front end ก็เป็น front end designer ได้เป็นตัว back end รวมไปถึงเป็น marketing ทางด้านดิจิทัลได้หรือแม้กระทั่งไปทำเกมและเลยไปถึงเล่นเกมเล่นเกมเป็นอาชีพก็ทำได้ ไอทีลาดกระบังเนี่ยพื้นฐานที่สำคัญต้องมีใจต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคือเราไม่เรียนเมื่อไหร่เราตกยุคอะเพราะมันเปลี่ยนแปลงทุกหกเดือนคือเข้ามาเรียนเนี่ยลาออกกลางคันลาพักการศึกษาเครียดเป็นโรคซึมเศร้ามีทุกกรณีเพราะว่าอาจจะเข้าใจตัวเองผิดอาจารย์อยากจะบอกว่าการเป็นคนไอทีเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือเราต้องตามเทคโนโลยีทันเทคโนโลยีที่ใหม่ๆมาเนี่ยเราอยากจะรู้ว่ามันคืออะไรคือถามตัวเองว่าเป็นคนอย่างนั้นหรือเปล่าถ้ามันตอบจริตตัวเองคณะไอทีลาดกระบังคือเป้าหมายของของคุณนั่นแหละที่จะเข้ามาแล้วเราจะทำให้คุณมีอนาคตที่ดี